อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากพามาเหลือเกินที่ร้านล่าเนื้อปิ้งย่างนะจ๊ะ
ค่ะร้านเรานะคะสำหรับคนชอบทานเนื้อและอิซากายะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายให้เลือกสรรเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่
สบายกระเป๋าค่ะ
สตางค์สบายกระเป๋าเรามาคุยกับเจ้าของถึงสองท่านด้วยกันสองรุ่นท่านแรกคุณชุตินันท์ห้วยหงทองน้องเบนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และท่านที่สองคุณจิรเดชห้วยหงทองพี่เดชสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหลีดครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
คุณเดชเล่าเรื่องความเด่นของล่าเนื้อหน่อยสิจ๊ะ
ครับครอบครัวเราชอบทานเนื้อผมเชื่อได้ว่าการสรรหาวัตถุดิบที่ดีแล้วราคาย่อมเยา
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ชิมได้เนี่ยมันเป็นไปได้ก็เลยลองมาเปิดร้านนี้
ค่ะ
แล้วสรรหาอาหารที่ดีในราคาที่เศรษฐกิจแบบนี้สามารถจับต้องได้ทุกครอบครัวครับ
ค่ะ ทานแล้วอิ่มยิ้มกลับบ้านนะคะอิ่มท้องและไม่รู้สึกลำบากกระเป๋าค่ะ
ครับ กระเป๋า ใช่
เรามาคุยกับน้องเบ้นหน่อย
ค่ะ
แล้ววันนี้ภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรจ๊ะ
ก็จะเป็นเซตรวมเนื้อเลยค่ะประกอบไปด้วยใบพายสันนอกคารุบิแล้วก็ลิ้นวัวค่ะครบทุก texture ที่นุ่มละลายในปากใครกินเนื้อหรือว่ายังไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะควรลองค่ะ
น้ำจิ้มเป็นยังไงพี่เดช
ครับน้ำจิ้มมี2แบบจะเป็นน้ำจิ้มยากินิกุนะครับที่เราปรุงเองแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
ต้องมาลองแล้วสไลด์กันสดๆเลยนะคะเพราะว่าล่าเนื้อชื่อก็บอกอยู่แล้วเน้นเนื้อพรีเมียมเลยนะคะราคา
ค่ะ ใช่
สบายนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ไปเมนูที่สองละจ๊ะ
เป็นข้าวผัดมันเนื้อค่ะจะเป็นข้าวผัดสไตล์ญี่ปุ่นกินกับเซตเนื้อค่ะหอมเนยค่ะถ้ากินกับเซตรวมเนื้อนะคะ
ค่ะ
smooth เข้ากันสุดๆค่ะ
ไม่เนื้อเราก็มีปลานะจ๊ะเอาละค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นแก้มปลาบุริย่างเกลือค่ะโดยปกตินะคะจะหาทานได้ยากแล้วก็ราคาดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเนื้อเยอะๆแบบนี้ย่างกำลังดียังมีปลาซาบะดองเบิร์นไฟเลิศยังไงจ๊ะ
ใช่ค่ะถ้าทานเนื้อกับข้าวผัดมันเนื้อแล้วมันเลี่ยนเกินไปมันเกินไปตัดเลี่ยนด้วยปลาซาบะดองค่ะ
นอกจากนั้นเขายังมีเซตอีซากายะด้วยนะจ๊ะ
ก็อิซากายะนะคะจะมีเป็นเบคอนพันแอสพารากัสค่ะเบคอนพันเห็ดเข็มทองสะโพกไก่ค่ะสันคอหมูค่ะแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ค่ะแล้วก็เป็นกระเจี๊ยบเป็นเห็ดหอมเห็ดออรินจิค่ะ
มาสนุกอร่อยอิ่มกันที่นี่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเรายังมี Delivery สำหรับตอนกลางวันค่ะทาน 1อิ่มในราคาเพียงแค่100
ค่ะ
บาทค่ะ
ฟังจากพี่เดชเลยว่าเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างจ๊ะ
ถ้าใคร
ค่ะ
มาที่ร้านนี้โชว์คลิปรายการของคุณหรีดลด 10% ทันที
หรีดต้องขอการันตีให้ล่าเนื้อเป็นอร่อย
เลิศ
เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านล่าเนื้อ ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดา หลังเอสพลานาดรัชดา ภายในโครงการ The One ร้านอยู่หัวมุมทางโค้ง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านล่าเนื้อ คือเซตนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าพิงฉังสวัสดีค่ะ